หน้า10จะมีจำนวนที่เราไม่รู้อ่ะก็คือจำนวน1ก็คือมีจำนวนเดียว แต่พอหน้า11อันนี้หน้า11แล้วนะมาดูกัน จำนวนเต็ม4จำนวนเรียงกัน อันนี้สมมติเองนะสมมติยังไม่เอา x นะ จำนวนเต็ม4จำนวนเรียงกัน ยกตัวอย่างอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะสมมติบางคนชอบ21ตามเลขข้อสมมติ21แต่มันต้องเรียงกันไงจำนวนเต็มจำนวนเต็ม4จำนวนเรียงกันจำนวนถัดไปก็ต้องเป็น22แล้วก็เป็น23แล้วก็เป็น24อ่ะหรือบางคนบอกน้อยไปหน่อย เอา100ไปเลย สมมติจำนวนที่1เขาบอก100จำนวนที่เรียงกัน ถัดไปเขาก็ต้องเป็น101 102แล้วก็103แต่โจทย์เขาบอกว่าจำนวนที่1เป็นอะไรก็ไม่รู้ไงนั่นนะจำนวนที่1เป็น x จำนวนที่2จะเป็น x เหมือนกันได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราลองดูดีๆเป็นยังไง21มันเป็น22มันทำอะไรอ่ะ มันบวก1ไง100มาเป็น101มันคืออะไรบวก1ไงก็แสดงว่าถ้าจำนวนแรกมันเป็นอะไรจำนวนที่2ก็บวกเป็น1เราจะอ้างอิงจากจำนวนที่1เสมอ เราจะอ้างอิงจากจำนวนที่1เสมอ ทีนี้ถ้าดูจำนวนที่3จำนวนที่1ก็คือ21แล้วจำนวนที่3มันเป็นยังไง21ไปทำไงถึงเป็น23อ๋อก็บวก2สิ ถ้าจำนวน1เป็น100จำนวนที่3เขาเป็น102 100มาเป็น102ทำอะไร บวก2ไง ถ้างั้นถ้าจำนวน1ของเราคือข้างบนสุดเราคือ x ถ้างั้นอย่างเป็นจำนวนที่3ก็บวก2เหมือนเพื่อนเขา แบบนี้ อันนี้อธิบายเฉยๆโดยที่ตัวอ้างอิงคือตัวแรกสุด แล้วตัวที่4อ่ะ ถ้าตัวแรกเป็น21ตัวที่4มันกลายเป็น24แสดงว่าบวก3ถ้าตัวแรกมันเป็น100ตัวที่4ข้างล่างสุดเนี่ยเป็น103มันคือบวก3แต่งั้นถ้าตัวแรกสุดเราคือ x ตัวที่4ก็ต้องเป็น x บวก3เหมือนกัน ดังนั้นนี่คือรูปแบบปกติ ถ้าเป็นจำนวนเต็มที่เรียงกัน ถ้าจำนวนที่1คือ x จำนวนถัดไปก็ต้องบวก1ถัดไปอีกก็บวก2ถัดไปอีกก็บวก3ตามนี้ อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะ คือคำว่าเรียงกันดูดีๆว่าจำนวนอะไรเรียงกันอันนี้คำว่าจำนวนเต็ม ที่เรียงกันถ้าเรียงกันเนี่ย ตัวที่ติดกันเนี่ย จะต่างกัน1นั้นถ้าตัวแรกเป็น x ตัวที่2เลขถัดไปก็ต้อง เพิ่มอีก1ตัวถัดไปเพิ่มอีก1ก็จากบวก1ก็กลายเป็นบวก2ตัวถัดไปก็เพิ่มอีก1จากบวก2ก็จะกลายเป็นบวก3นี่ไงจำนวนเต็มที่เรียงกัน ตัวที่ติดกันจะต่างกันอยู่1 เมื่อกี้จำนวนเต็มเฉยๆนะก็คือจำนวนที่เรียงกันแต่ถ้าข้อนี้เป็นจำนวนคี่นะ จำนวนคี่ ที่เรียงกัน จำนวนคี่ ที่หนึ่งจำนวนคี่ที่สอง สี่ มาสมมุติกันก่อนถ้าเรานึกถึงเลขที่เอา13เลขคี่ถัดไปก็ต้องเป็น15แล้วก็เป็น17แล้วก็เป็น19ทีนี้ถามว่าตัวที่อยู่ติดกันมันต่างกันอยู่เท่าไหร่13เป็น15ต่างกัน2 15เป็น17ก็คืออีก2 17กับ19ก็คืออีก2ดังนั้นครูไม่อธิบายแบบตัวแรกมาเป็นตัวที่2เพิ่มเท่าไหร่นะ ให้ดูว่าตัวที่อยู่ติดกันมันจะต่างกันอยู่2ดังนั้นถ้าจำนวนที่1ให้เป็น x เดี๋ยวถัดไป มันก็ต้องเพิ่มอีก2ทำยังไง ก็บวก2ไปแล้วถัดไปมันก็เพิ่มอีก2ถูกป่ะดังนั้นถ้าบวก2อีก2ก็จะกลายเป็น x บวก4ตัวถัดไปก็ต้องเพิ่มอีก2ก็คือเพิ่มอีก2อ่ะก็กลายเป็น x บวก6ไปดูงี้ข้อ23นะ เป็นจำนวนเต็ม3จำนวนที่เพิ่มทีละ5ถ้าเรานึกไม่ออกนะว่าจะสมมุติตัวแปรเป็นยังไงนะให้เรายกตัวอย่างของเราเองก่อนเลยนะ จำนวนเต็ม3จำนวนที่เริ่มต้นทีละ5สมมุติเลขเป็น2เนี่ยตัวถัดไปเป็นเลขอะไรอ่ะ ก็ต้องบวกอีก5ถูกไหมก็กลายเป็น7อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะ แล้วก็7แล้วถ้าตัวเลขถัดไปอ่ะจำนวนที่3ก็ต้องบวกอีก5ถูกไหมบวกอีก5ก็กลายเป็นก็เป็น12ฉะนั้นถ้าเราใช้หลักการนี้นะ เนี่ย ตัวเลขตัวแรกคืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ถัดไปมันเพิ่มทีละ5ไง ก็บวก5บวก5มันบวกกันไม่ได้ก็กลายเขียนเป็น x บวก5แล้วแต่ตัวเลขถัดไปอ่ะก็เหมือนอันนี้ไงก็ต้องบวกอีก5ถ้าบวกอีก5ก็จะกลายเป็น x บวก10แบบนี้ นี่ จำนวนคู่4จำนวนเรียงกันเมื่อกี้มีจำนวนคี่ถูกไหม จำนวนคี่เนี่ย เอาพูดอีกทีหนึ่ง3ไป5ไป7ไป9นี่คือจำนวนคี่ที่เรียงติดกันมันเพิ่มทีละ2แล้วถ้าจำนวนคู่ล่ะ4ไป6ไป8ไป10มันก็เพิ่มทีละ2เหมือนกัน นี่ไงถ้าเราใช้หลักการว่าจำนวนแรกเป็นอะไรก็ตามนะแล้วเรา เดี๋ยวจำนวนคู่อ๋อมันเพิ่มทีละ2นี่นา อ้าวถ้างั้น จำนวนคู่ที่1 2 3 4จำนวนคู่นี่มันเพิ่มทีละ2จำนวนคู่ตัวแรกไม่รู้เป็นอะไรขอใช้เป็น x แต่ตัวที่2ตัวถัดไปเนี่ยมันต้องเพิ่ม2ถูกไหมทำไงก็บวก2ซะ แล้วจำนวนที่3มันก็ต้องบวกอีก2ถ้าบวกอีก2มันก็จากบวก2ก็กลายเป็นบวก4จำนวนถัดไปต้องบวกอีก2เพิ่มอีก2ก็จากบวก4ก็จะกลายเป็นบวก6นี่ อันนี้คือขั้นตอนการสมมุติตัวแปรหลายๆจำนวน นะ ตอนนี้จะเป็นการสมมุติจำนวน2จำนวน จำนวนมากมีค่าเป็น3เท่าของจำนวนน้อย โอเคเรามาแบ่งวรรคนิดนึงนะ จำนวนมากมีค่าเป็น3เท่าของจำนวนน้อย เขาจะมีหลักการสมมุติอย่างนี้คนที่ถูกอ้างอิงเนี่ยคือคนนี้นะคือจำนวนน้อย คนถูกอ้างอิงก็คือคนที่อยู่ข้างหลังน่ะ ตรงเนี้ย จะเป็น ตัว อ้างอิง จำนวนมากมีค่าเป็น3เท่าของจำนวนน้อย ให้เราสมมุติตัวอ้างอิง คือตัวแปร x โอเคพอได้อย่างนั้นเสร็จปุ๊บนะเราก็จะเขียนตามบรรยายและ ตัวอ้างอิงจะให้เป็นตัวแปร x หลังจากนั้นเราจะเขียนตามบรรยายเลย จำนวนมากมีจำนวนมากมีค่าเป็น ก็เท่ากับ3เท่าของก็คือ3คูณ เพราะอ่านเนี่ยจำนวนมากเท่ากับ3คูณกับ x ดังนั้นจำนวนมากก็คือ 3x โอเคเริ่มเข้าสู่กระบวนการสมมุติตัวแปรขั้นซับซ้อนมีหลายจำนวนแล้ว ข้อ26คือเราก็อ่านปกติแหละ พออ่านเสร็จปุ๊บเราจะรู้เลยแหละในข้อความนั้นน่ะมันจะมีจำนวน2จำนวน จำนวนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครูจะเรียกว่าจำนวนที่ สนใจ แล้วก็จำนวนน้อยมีค่าเป็น2/5เท่าของจำนวนมากจำนวนมากนี่จะเป็น ตัว อ้างอิง ครับพูดถึงอะไรก่อนนะนั่นคือส่วนที่เราสนใจ อะไรที่อยู่ข้างหลังจะเป็นตัวอ้างอิงและเราจะให้ตัวอ้างอิง เป็นตัวแปร x แล้วจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง ให้เขียนตามบรรยายข้างบนเลย จำนวนน้อยมีค่า เป็นก็คือเท่ากับ2/5เท่าของก็คือเศษ2/5คูณกับจำนวนมากซึ่งจำนวนมากเราก็คือ x อ่านเลยจำนวนน้อยเท่ากับ2/5 x อย่าลืมนะหลักการเนี่ยถ้าเราอ่านเสร็จปุ๊บแล้วจับได้ว่ามีจำนวน2จำนวนที่ไม่รู้ทั้งคู่เนี่ยให้เอาตัวที่อ้างอิงส่วนใหญ่จะเป็นตัวข้างหลังให้เป็น x แล้วอีกจำนวนหนึ่งเขียนตามบรรยายทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น โอเคก็ได้มาทั้ง2จำนวนแล้ว นะ